ที่อยู่อาศัยนับเป็นปัจจัยสี่ที่สำคัญของประชาชนที่ได้ให้ความสำคัญเป็นลำดับต้นๆแม้ว่าช่วงครึ่งปีแรกจะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ทางการเมืองส่งผลให้ความเชื่อมั่นและการตัดสินใจของผู้บริโภคลดลง แต่ปัจจัยดังกล่าวหลากหลายสำนักก็ออกมาพูดกันแล้วว่าเป็นเพียงความกังวลเพียงระยะสั้นๆเท่านั้น เห็นได้จากตั้งแต่เดือนมิถุนายนผู้บริโภคจะมีความพร้อมในด้านการเงินเนื่องจากมีความต้องการซื้อเพื่ออยู่อาศัยจริงๆและยังมีอยู่อย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันต้องจับตาการแข่งขันของผู้ประกอบการโครงการต่างๆที่ได้งัดกลยุทธ์ออกมาสู้ในศึกอสังหาริมทรัพย์ครั้งนี้ที่ดูเหมือนจะเริ่มส่อเค้ารุนแรงมากขึ้นทั้งในเรื่องของการทำราคาทำเลที่ตั้งเพื่อให้ตรงใจกับไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคให้ได้มากที่สุดแม้ผู้ประกอบการต้องเผชิญกับปัญหาของราคาวัสดุก่อสร้างและราคาที่ดินในเมืองที่มีแนวโน้มแพงขึ้นทุกๆปี ประกอบกับปัญหาแรงงานที่ยังเป็นจุดอ่อนสำคัญที่สุดของธุรกิจประเภทนี้ จากข้อมูลของอสังหาริมทรัพย์ไทยได้ระบุว่าธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยในปีนี้จะกลับมาเติบโตได้อีกครั้งทำให้ยอดขายใกล้เคียงกับปีก่อนที่ระดับ สามแสนหนึ่งหมื่น ถึง สามแสนสองหมื่น ล้านบาทและในปีหน้าจะเป็นปีทองของธุรกิจอสังหาที่จะเติบโตได้ดีที่สุดในรอบ สิบหกถึงยี่สิบ ปีโดยมีปัจจัยมาจากการก่อสร้างรถไฟฟ้าหลายสายในกรุงเทพและปริมณฑลที่คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และสภาพเศรษฐกิจที่ดีขึ้นทำให้กำลังซื้อของประชาชนสูงขึ้น สำหรับสิ่งที่ผู้ประกอบการมีความกังวลคือปัญหาการขาดแคลนแรงงานภาคการก่อสร้าง อาจส่งผลให้หลายโครงการส่งมอบที่อยู่อาศัยให้ลูกค้าล่าช้าได้
อสังหามีมีอาการมีสัญญาณมาบอกว่ากำลังดีขึ้นอย่างมากนะครับ ปีหน้าเนี่ยหลายคนบอกว่าน่าจะเป็นปีทองนะครับของอสังหา อาจจะดีที่สุดในรอบ สิบหกถึงยี่สิบ ปี ชนะปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วขนาดเก้าเดือนไม่รวมสามเดือนสุดท้ายที่มีปัญหาเนี่ย ยอดก็สูงที่สุดในรอบสิบหกปีนะครับ ปีนี้เนี่ย ครึ่งปีแรกมีปัญหาแต่ครึ่งปีหลังนี่ไล่ยอดมาอาจจะสูสีปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าปีหน้าเนี่ยน่าจะเป็นปีที่ทุกอย่างจะดีขึ้นกว่านี้เพราะว่าจะมี สัญญาณของการเสร็จ ของรถไฟฟ้าหลายสายนะครับ แล้วก็ปลายปีจะเปิด เอ อี ซี นะครับเริ่มวันที่หนึ่งปีห้าเก้านะครับทุกอย่างมันจะดีขึ้น อสังหาริมทรัพย์ก็จะเป็นตัว ที่จะฉุดเศรษฐกิจให้ดีขึ้นนะครับ
ขณะเดียวกันด้านสมาคมไทยรับสร้างบ้านยอมรับว่าที่อยู่อาศัยแบบแนวราบในปีนี้ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดเนื่องจากสัดส่วนของบ้านสร้างเองเริ่มมีทิศทางที่ลดลงตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนื่องจากทิศทางของที่อยู่อาศัยในรูปแบบของคอนโดมิเนียมที่เพิ่มขึ้นสอดรับกับความต้องการของกลุ่มสตาร์ทอัพที่เริ่มทำงานนับเป็นกลุ่มที่มีความต้องการที่อยู่อาศัยประเภทคอนโดมิเนียมใกล้ที่ทำงานมากกว่าและกลุ่มที่ซื้อเพื่อลงทุนในระยะยาว ทางนายกสมาคมไทยรับสร้างบ้านได้คาดหวังว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นไป สัดส่วนของบ้านแนวราบและบ้านสร้างเองในกรุงเทพและต่างจังหวัดจะมีแนวโน้มขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี ทำให้อสังหาริมทรัพย์บริเวณชานเมืองหรือพื้นที่บริเวณตะเข็บชายแดนที่มีการค้าขายสูงจะมีความต้องการมากขึ้น
ถ้าเทียบฐานของปีนี้ก็ต้องเรียนว่าฐานของปีนี้ต่ำกว่าปีที่แล้วนะครับ ปีหน้าเรามองว่าอัตราการเติบโตน่าจะอยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเป็นภาพรวมของทั่วประเทศนะครับแต่ถ้าแยกเป็นรายภูมิภาคเนี่ย ธุรกิจรับสร้างบ้านเอง ในปีหน้าเชื่อว่าจะเป็นการเติบโตในภูมิภาคเป็นส่วนใหญ่นะครับภูมิภาคที่น่าจะมา แรงหรือเติบโตเป็นอันดับแรกๆก็น่าจะเป็นภาคอีสานภาคกลางนะครับส่วนกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยก็น่าจะอยู่ในภาวะทรงตัว นะครับในแง่ของความต้องการที่อยู่อาศัยใหม่ๆครับ
ขณะที่แนวโน้มการควบรวมกิจการหรือการร่วมทุนของผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์จะมีให้เห็นเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันเพราะจะทำให้เกิดศักยภาพในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆและเทคโนโลยีการก่อสร้างที่ดีขึ้นเนื่องจากมีเงินทุนมากขึ้นและต่างฝ่ายเองก็นำจุดเด่นของตนออกมาใช้ซึ่งเชื่อว่าจะเกิดการร่วมทุนหรือซื้อกิจการอีกแน่นอน อย่างไรก็ตามจากการแข่งขันที่สูงขึ้นทำให้ผู้ประกอบการรายกลางและรายเล็กจะแข่งขันได้ยากขึ้นดังนั้นแนวทางการปรับตัวเพื่อให้อยู่รอดในยุคที่รายใหญ่กำลังลงมาแข่งขันทุกตลาดทุกเซกเมนต์ผู้ประกอบการควรศึกษาความต้องการของตลาดอย่างละเอียดรอบคอบและไม่ทำการตลาดเกินตัว ทีมข่าว Money Channel รายงาน